สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ แล้วก็สวัสดีพี่ๆที่กดติดตามพิมพ์ในช่อง YouTube แล้วก็ Facebook นะคะ เป็นกันไหมคะสายรวบผ้าม่านนะ เวลาเรารีดสายรวบผ้าม่านแล้วสายรวบผ้าม่านบิดนะ วันนี้นะคะพิมพ์จะมาสอนวิธีการรีดนะคะ สายรวบผ้าม่านครึ่งโค้งวงพระจันทร์นะ เป็นมาตรฐานนะคะ ช่างเย็บทุกคนสามารถเย็บได้แล้วก็รีดได้นะ บางทีนะคะเราก็จะเห็นสายรวบผ้าม่านบิดนะคะ แล้วก็หูนะ หูเกี่ยวตรงนี้นะคะถ่ายมาใกล้ๆค่ะนะคะ หูเกี่ยวตรงนี้นะคะ เนี่ยเขาจะบิดเนาะนะ เนี่ยหูเกี่ยวตรงนี้เขาก็จะบิดแล้วก็พันกันเป็นเกลียวนะ แต่วิธีนี้นะคะ พิมพ์ใช้วิธีการบิดสลับอย่างนี้นะคะ วิธีการบิดแล้วก็สลับอย่างนี้นะคะ เราจะเกี่ยวด้านขวาก็ได้ ด้านขวาคือด้านนี้ หรือด้านซ้ายด้านนี้ก็ได้ เราสามารถนะคะ เกี่ยวได้ทั้งสองด้านนะคะ หรือเราจะพับนะคะ เป็นแบบนี้ก็ได้เนาะ แล้วแต่เราถนัดแล้วแต่เราชอบ แต่พิมพ์ชอบวิธีและเทคนิคของพิมพ์ที่เป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะได้สายรวบผ้าม่านครึ่งโค้งวงพระจันทร์ที่เราเย็บไว้แล้วนะ หูตรงนี้นะคะ มาตรฐานของพิมพ์นะคะ จะอยู่ที่7 ถึง 6นะคะ เกี่ยวก็จะพอดีเนาะนะคะ วิธีการรีดของพิมพ์นะคะ รีดง่ายๆค่ะนะคะ ให้เรารีดนะคะ ให้เรารีดไปเลยค่ะนะ จับค่ะนะคะในใกล้ค่ะนะคะ เวลาเราจับนะคะเอียงฝั่งนิดนึงค่ะนะคะเราเสียบมาใกล้ๆค่ะนะคะ เวลาเราจับนะคะ ให้เราจับนะคะ จับที่ตรงนี้ก่อนนะคะ นี่นะคะ จับนะนะคะ อย่าเพิ่งไปอัดไอ้น้ำนะ เพราะว่าเดี๋ยวไอ้น้ำจะโดนมือนะคะ ให้เรามั่นใจก่อนแล้วค่อยกดนะคะ กดไอ้น้ำนะ วิธีการรีดนะคะ รีดขวาสลับซ้าย รีดซ้ายสลับขวา เราจะได้ balance ผ้าเพื่อจะไม่ให้ผ้าบิดนะ อันนี้เป็นเทคนิคนะคะ ไม่ใช่เรารีดฝั่งเดียวนะ ถ้าเรารีดฝั่งเดียวมาแบบนี้เลยนะคะ ถามว่ารีดได้ไหมรีดได้ค่ะ แต่พิมพ์จะไม่ถนัด เพราะว่าการรีดนะคะ ด้านขวาเนาะนะคะ แบบนี้นะคะรีดปุ๊บนะนะคะ เนี่ยผ้าจะบิดนะ เห็นไหมใกล้ๆค่ะ เนี่ยผ้าเขาจะบิดนะคะ เห็นไหมเนี่ยผ้าเขาจะบิดเนาะ ผ้าน้องจะบิดนะ ให้เรากลับนะคะ มารีดด้านนี้นะคะ แค่นี้ค่ะ ผ้าของเราก็จะไม่บิดนะ อันนี้เป็นเทคนิคของแต่ละช่างนะคะ ไม่จำเป็นนะคะ ต้องทำนะ ไม่จำเป็นนะคะ ต้องทำแบบเหมือนที่เราทำหรือไม่จำเป็นต้องทำเหมือนที่ช่างพิมพ์ SP ทำทำที่เราถนัดแต่ให้เรารู้ไว้เป็นหลักว่าเขาทำกันแบบนี้แค่นั้นเองค่ะง่ายๆนะคะ จับค่ะนะคะ ใช้มือผลักหรือดึงหรือดันนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นผ้านะคะหางกระรอกไม่หางกระรอกเรียกน้องเขาน่ารักว่าไหมเกาหลีแต่จริงๆไม่ใช่นะคะ ก็คือผ้าดิมเอาปกติทั่วไปนะคะ แต่ว่าน่าจะเป็นชื่อเล่นที่เราตั้งน้องเขาขึ้นมาเนาะนะคะหน้าตาน้องเขาก็จะออกเป็นอย่างนี้เห็นไหมคะนี่คือสายรวบครึ่งโค้งวงพระจันทร์นะคะมาใกล้ๆค่ะนะคะ นี่ค่ะนะคะ นี่มาใกล้ๆค่ะนะคะ นี่คือสายรวบครึ่งโค้งวงพระจันทร์นะคะ เราก็จะเห็นเลยนะว่าตัวน้องเขานะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหม อย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาไปรวบนะคะ ไปรวบผ้าม่านของเราไม่ว่าจะเป็นม่านจีบม่านตาไก่นะคะ ถ้าม่านตาไก่อ่ะมันไม่แนะนำให้โค้งมากนะ ม่านจีบโค้งมากได้เพราะว่าม่านจีบโค้งมากก็จะโอบผ้านะ แต่ทุกวันนี้นะผ้าม่านทั่วๆไปอ่ะจะเป็นแบบม่านลอนม่านจีบลอนม่านลอนกันหมดแล้วม่านตาไก่นะไม่ต้องให้โค้งมากนะ ถ้าเป็นช่างรุ่นก่อนนะโค้งแบบเยอะมากนะ แต่ไม่ต้องไปโค้งมากค่ะไม่ต้องไปโอบมากนะคะ มันเปลืองผ้านะคะทำอย่างนี้ค่ะนะคะ ยาวๆไม่ต้องไปโค้งเยอะนะ แบบนี้ค่ะกำลังสวยนะ สูตรของพิมพ์นะ ไม่ใช่พิมพ์บอกว่าสูตรของคนอื่นไม่ดีนะ แต่นี่คือสูตรของพิมพ์พิมพ์ไม่ชอบโค้งเยอะเพราะพิมพ์มองว่าการที่เราโค้งแบบโค้งวงพระจันทร์เยอะๆมันทำให้ดูโบราณนะ เราอยากได้ความ modern นะคะ รวบแล้วอุ้มนะคะ อุ้มตัวม่านของเราให้สวยเหมือนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปพิมพ์จะมาสอนวิธีการกุ้นนะคะ กุ้นสายรวบผ้าม่านนะคะ วิธีการกุ้นสายรวบผ้าม่านกุ้นอย่างไรนะคะ กดติดตามพิมพ์ในช่อง YouTube แล้วก็ Facebook คิดถึงผ้าม่านคิดถึงช่างพิมพ์ SP วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย